ยามมื้อเช้าก็หาอยู่หาของกินพี่น้อง เข้าไร่เข้าสวน
มาเด้อค่ะ มาเด้อ ผักกวางตุ้งไปใส่นึ่งปลานิล ปลาดุก ปลาขอ ยอดดอกๆ อ่อนๆ งามๆ ออดเตาะ ออดเตาะเลย ใส่มีดค่ะ หักเอาเลยจ้า อ่อนๆ ค่ะ แตกยอด ไปฝากผู้เฒ่าก่อนนะ อ่อนมากเลย ยอดกำลังงามๆ แกงอ่อมเนาะ เอาอกกบ เฮ็ดเราบ่กบนะ อ่อมกบ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ เอาแบบดอกๆ ไปนะคะ เก็บผักค่ะ เก็บผัก แตกง่าย แตกง่าย ผักบุ้งก็มีนะคะ ผักบุ้ง เนี่ยก็บ่เห็นเว้ย ตาก็บ่ดี จักได้เงี้ยงเลยจ้ะ เก็บผักค่ะ
บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเข้าสวน จบ มีของกินเลย สุดยอด
ดูป่าพริก ดูป่าพริกกำลังแตก โอ้ย หอมแหม ผักสดๆ หอมมาก ผักธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่สารเคมีเด้อค่ะเด้อ อย่าบ่ใส่เด้อจ้า ดู ใบยังแหว่งอยู่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะ ผักสดๆ ไร้สารพิษ ไม่ได้ใช้ยานะจ๊ะ